วรรณกรรมออนแอร์ เรื่อง ข้างหลังภาพ บทประพันธ์โดยศรีบูรพา อ่านโดย จักรกฤษ ศิลปชัย สนับสนุนโดย ปานิแคนเดิล ผลิตและขายส่งเทียนหอมทุกชนิด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 0851566499
10หม่อมราชวงศ์กีรติดำเนินเรื่องต่อไป คำวิงวอนปลอบโยนของท่านพ่อเป็นเหตุหนึ่งที่น้อมใจให้ฉันรับพิจารณาความประสงค์ของท่านเจ้าคุณ ด้วยคลายความขมขื่นลงมาก ฉันรู้ว่า ถ้าฉันปฏิเสธจะทำให้ท่านผิดหวังและเสียพระทัยมาก แต่นั่นมิใช่เหตุสำคัญ เหตุผลข้อใหญ่ เกิดแต่ความพอใจของฉันเอง ฉันต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกอันแคบมาเป็นเวลาถึง34 ปีเต็ม ฉันทั้งเบื่อหน่ายและเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวเต็มที แต่นกน้อยเมื่อปีกแข็งยังสละรังเที่ยวโบยบินไปชมโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล ก็ฉันเป็นคน และเติบโตเต็มที่จนจะคล้อยไปในทางร่วงโรยอยู่แล้ว เหตุใด จะมาจับเจ้าเฝ้าอยู่แต่แห่งเดียว ฉันต้องการติดต่อคุ้นเคยกับโลกภายนอก ต้องการความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ต้องการประกอบกิจวัตรที่ผิดแผกแตกต่างไปจากที่ฉันได้ทำมาแล้วตลอดเวลา34 ปีบ้าง ไม่มีอะไร จะช่วยให้ฉันบรรลุความต้องการเหล่านี้ได้ นอกจากการแต่งงาน ฉันอาภัพถึงที่สุดแล้วที่เกิดมาไร้ความรักแต่แม้เช่นนั้นก็เป็นการฉลาดหรือที่ฉันจะปิดตาปิดความรู้สึกเสียจากสิ่งอื่นๆซึ่งฉันอาจที่จะบันเทิงชีวิตได้ตามส่วน เมื่อเจ้าคุณเป็นคนดี ฉันจะขาดทุนอะไรเล่าในการที่แต่งงานกับท่าน ท่านแก่เกินไปที่ฉันจะแต่งงานด้วย นั่นก็เป็นความจริง แต่ฉัน คอยใครอยู่เล่า ฉันอาจจะคอยคนคนหนึ่ง แต่คนนั้น คือใคร ฉันจะพบเขาได้ที่ไหน ความจริง เขาอาจจะยังไม่มาเกิด หรือเพิ่งตายไปเมื่อเร็วๆนี้เองก็ได้ ในเวลานั้น ความต้องการของฉัน มีมากในของจริง ฉันตกลงปรงใจแต่งงานกับท่านเจ้าคุณ ก็เพราะว่า มันเป็นของจริง ฉัน ได้บรรลุความต้องการหลายอย่าง ฉันชื่นชมสมใจที่ได้รู้จักและค่อยคุ้นเคยกับความแปลกใหม่ ในโลกอีกแห่งหนึ่ง ฉันก็มีความผาสุกตามสมควร ถึงแม้ว่าจะไร้ความรัก หม่อมราชวงศ์กีรติขยับตัวนั่งตรง ถอนใจใหญ่ พลางเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดที่ในตา นพพร ฉันรู้สึกเหมือนหนึ่งว่าฉันเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้เธอฟังในขณะที่ฉันนอนหลับและฝันไป ฉันอาจจะได้พูดเพ้อเจ้ออะไรออกไปบ้าง ฉะนั้น ฉันขอจบการบรรยายของฉันเสียที ผมตื่นเต้นติดใจเรื่องราวของคุณหญิงอย่างที่สุด ดูเป็นเรื่องธรรมดาสามัญก็จริง แต่ผม ก็ฟังอย่างลืมตัว ขออนุญาตให้ผมซักถามต่อไปอีกหน่อย คุณหญิง ไม่ได้คิดบ้างหรือว่าในวันหนึ่งคุณหญิงอาจจะรักท่านเจ้าคุณได้ ดูเหมือนฉันได้ตอบเธอครั้งหนึ่งแล้วว่า ฉัน ไม่มีทางจะรักท่านได้ ท่านดีจริงดอก แต่เราจะเอาอะไรกับคนแก่ ท่านต้องการกินอิ่มนอนหลับ และสนุกสบายไปตามทางของท่าน วันเวลาของท่านเหลือน้อยเกินไปที่ท่านจะสร้างอุดมทัศนีอะไรขึ้นในชีวิต ท่านไม่สนใจ ในแสงเดือนหรือทะเลสาบตลอดจนคำเกี้ยวพาราสี ท่านไม่มีความคิดคำนึงใฝ่ฝันในสิ่งที่สวยงาม ท่านไม่มีอนาคต ท่านมีแต่อดีตและปัจจุบัน เธอหวังจะให้ความรักเกิดขึ้นได้อย่างไรเล่า ต้นกุหลาบไม่งอกแม้กระทั่งบนถนนซีเมนต์ดอกเธอ ความผาสุกที่ไร้ความรักนั้นจะไม่ดูแห้งแล้งเกินไปดอกหรือ นพพรเธออย่าผูกมัดฉันด้วยคำถามมากมายนัก ฉันจะหายใจไม่ออก จงให้เสรีภาพแก่ฉันบ้าง เธอสบตาข้าพเจ้ายิ้มอย่างอ่อนหวานละมุนละไม แววเศร้าในดวงตาจางหายไปแล้วมีประกายแจ่มใสร่าเริงมาแทนที่ เธอหยิบกระจกส่องดูหน้าใช้เวลาแต่งหน้าและผมครู่หนึ่ง ข้าพเจ้า ก็พิจดูเธอด้วยความวาบหวามใจ คุณหญิงเป็นสุขมากไหมวันนี้ ข้าพเจ้าตั้งคำถามเธอด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย เธอพยักหน้าอย่างแช่มช้อยแทนคำตอบ และหางตาของเธอที่ชายชำเลืองมานั้นประกอบด้วยพิษสงเหลือประมาณเพิ่มความวาบหวามใจยิ่งขึ้น เป็นเวลาบ่ายมากแล้วนพพร เราเตรียมตัวเดินทางกลับกันเถอะ เธอชักเท้าขยับตัวจะลุกขึ้น โอ้ ขาแข็งชาไปหมดเพราะนั่งอยู่นานเกินไป ฉันคงแทบจะเดินลงไปไม่ไหว ผมจะอุ้มคุณหญิงลงไปเอง ข้าพเจ้าลุกขึ้นและเข้าประคับประคองเธอช่วยพยุงให้ยืน เธอปฏิเสธความช่วยเหลือของข้าพเจ้าด้วยเสียงเบา แต่ข้าพเจ้าไม่นำพา เมื่อหม่อมราชวงศ์กีรติยืนทรงตัวได้เรียบร้อย ข้าพเจ้ายังคงกุมแขนของเธอไว้ และยืนแทบจะประชิดติดตัวเธอ คุณหญิงเป็นสุขมากไหม มองจากที่นี่ไปที่ลำธารเบื้องล่างฉันรู้สึกว่าเราขึ้นมาสูงมาก ฉันสงสัยว่าจะมีแรงเดินลงไปได้อย่างไร ข้าพเจ้าขยับตัวให้ประชิดเธอเข้าไปอีก จนอกทั้งสองแทบจะแนบกัน หม่อมราชวงศ์กีรติ เอนกายไปข้างหลัง พิงต้นซีดา ข้าพเจ้า ทราบได้ว่า เรา หายใจแรงทั้งสองคน ฉันสเก็ตรูปไว้ได้2 รูปเมื่อตอนเที่ยวเล่นอยู่ข้างล่าง ผมเป็นสุขเหลือเกิน เมื่ออยู่ใกล้ชิดกับคุณหญิงเช่นนี้ นี่ เมื่อไหร่เธอจะปล่อยฉัน เราจะได้ช่วยกันเก็บข้าวของ ผมยังไม่อยากจะออกห่างจากคุณหญิง ข้าพเจ้าประคองร่างเธอให้เข้ามาชิดสนิทกายข้าพเจ้า นพพร เธออย่ามองฉันด้วยแววตาเช่นนั้นสิ เสียงของเธอเริ่มสั่น ปล่อยฉันเสีย ฉันแข็งแรงพอที่จะทรงตัวเองได้แล้ว หน้าของข้าพเจ้า ซบลงที่พวงแก้มสีชมพูอ่อนของเธอ ไม่มีอำนาจอะไรในตัวข้าพเจ้าเหลืออยู่ที่จะควบคุมยับยั้งไว้ได้ ข้าพเจ้าประคองเธอไว้แนบกาย และจุมพิตเธอ ด้วยสุดแสนเสน่หา ข้าพเจ้าหมดสติ หมดความรู้สึกไปชั่วขณะหนึ่ง หม่อมราชวงศ์กีรติปลดมือข้าพเจ้าออก แล้วค่อยดันให้ถอยห่างออกไป ข้าพเจ้ายอมแต่โดยดี ข้าพเจ้าได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นลูกแกะอย่างรวดเร็ว หม่อมราชวงศ์กีรติ พิงต้นไม้หอบ ดุจเดินทางไกลมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย สีชมพูที่ดวงหน้าเข้มขึ้น ดังถูกแผดเผาด้วยความเร่าร้อนจัด นพพร เธอไม่รู้ว่า เธอได้ทำอะไรลงไป เสียงของเธอยังคงสั่นอยู่ ผมรู้ ว่าผมรักคุณหญิง เป็นการสมควรหรือ ที่เธอจะแสดงความรักของเธอต่อฉัน โดยวิธีเช่นนี้ ผมไม่ทราบ ว่าเป็นการสมควรหรือไม่ แต่ความรักมีอำนาจเหนือผม ความรักรัดรึงใจผมอย่างที่สุด ทำให้ผมหมดสติ หม่อมราชวงศ์กีรติมองข้าพเจ้าด้วยแววตาโศก เธอแสดงความรักของเธอ ในเวลาที่ไร้สติ เธอไม่รู้หรือว่าไม่มีการกระทำอะไร ที่เราจะต้องเสียใจในภายหลัง เท่าการที่เราได้กระทำในเวลาที่ไร้สติ แต่ผมรู้แน่ว่าผมรักคุณหญิงด้วยความซื่อสัตย์สุจริต การแสดงความรักในเวลาที่ไร้สตินั้น จะมีความหมายอะไรเล่า ผมรักคุณหญิง ด้วยชีวิตจิตใจของผมอย่างเที่ยงแท้ การที่ผมได้กระทำไปแล้วย่อมตราตรึงอยู่ในดวงใจของผม เธอคิดว่าเป็นกำไรแก่ชีวิตหรือ ถ้ามันได้ตราตรึงอยู่ในใจจริงเช่นนั้น ในความรักคนเรายังมีแก่ใจคิดถึงต้นทุนกำไรอีกหรือ เธออาจจะไม่คิดและฉันอาจไม่คิด แต่ความรักอาจจะคิดเอากับเราได้ หม่อมราชวงศ์กีรติกล่าวต่อไปว่า เธอไม่ได้คิดดอกหรือว่า ฉันอยู่ในฐานะเช่นไร และเธออยู่ในฐานะเช่นไร ผมคิดมากทีเดียวในเรื่องนี้ และเธอ ก็ยังประพฤติกับฉัน ดังเมื่อตะกี้นี้ เธอรู้ไหม ว่าเธอ ได้กระทำไปอย่างไร้เหตุผล และไร้สติด้วย ตามที่เธอได้รับกับฉันแล้ว ข้าพเจ้ายืนคอตก สองมือกอดอก ผมรู้สึกอัดอั้นตันใจอย่างที่สุด ผมไม่รู้ว่า จะตอบคุณหญิงได้อย่างไร จึงจะทำให้ผม อยู่ในที่อันถูกต้องได้ ผมรู้แน่แต่ว่า ความรักมีอำนาจเหนือผม ถึงแม้การที่ผมได้กระทำไป จะผิดต่อศีลธรรมจรรยาก็จริง แต่ผม ก็อยู่ในบังคับของกฎธรรมชาติ ผมได้พยายามจะหลบแต่ผมหลบออกมาไม่ได้ ในยามที่ได้มาเผชิญหน้ากับความรักและเป็นการเผชิญอย่างจนตรอก ผมขอร้องคุณหญิง โปรดอย่าเอาเหตุผลมาพูดกัน โปรดอย่าเอาศีลธรรมจรรยามาพูดกัน ผมไม่มีทางจะโต้ตอบ สิ่งเหล่านี้ได้สร้างขึ้นภายหลังกฎธรรมชาติและเราอยู่ในบังคับของกฎธรรมชาติด้วยกันทุกคน นพพร ถ้าเราทั้งสองจะดำรงชีวิตอยู่แต่บนยอดเขามิตาเกะนี้ตลอดไป จนชั่วชีวิตหาไม่ คำพูดของเธอก็เป็นการถูกต้องทุกอย่าง แต่ความจริงอีกประเดี๋ยว เราก็จะลงไปจากภูเขาลูกนี้ ไปเผชิญหน้ากับฝูงชนแล้วในไม่ช้าเธอก็จะต้องไปสนใจกับการศึกษาเล่าเรียนของเธอ และกับโครงการอันเต็มไปด้วยความมุ่งหมายสูงในชีวิตภายภาคหน้าของเธอ ส่วนฉัน ก็มีหน้าที่จะต้องภักดีต่อท่านเจ้าคุณ จะต้องติดตามกับท่านไปในทุกหนทุกแห่ง คอยปรนนิบัติรับใช้ท่านตามหน้าที่ของภรรยาที่ดี ตราบเท่าที่ท่านยังต้องการตัวฉัน และตราบเท่าที่ ยังไม่ละเลยหน้าที่ของท่านเอง เราทั้งสอง จะต้องจากกันในไม่ช้า และต่างก็จะไปติดต่อสมาคมกับคนทั้งหลาย ที่เคร่งครัดในเหตุผลและศีลธรรมจรรยา นี่แหละเธอจะไม่ให้ฉัน ยกเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดกับเธอได้อย่างไร เธอเชื่อหรือว่า สมาคมมนุษย์จะรับรองกฎธรรมชาติที่เธอยกขึ้นมากล่าวแก้ นพพร โปรดเชื่อฉัน เธอต้องเพียรเผชิญกับของจริง ของจริงเท่านั้น ที่เป็นคำพิพากษาโชคชะตาในชีวิตของเรา กฎเกณฑ์และอุดมทัศนี อาจงามกว่าแต่ก็มักจะไร้ค่าในทางปฏิบัติ ข้าพเจ้ารู้สึกว่ากำลังมาเผชิญหน้ากับสตรีที่ใจเย็นและแสนฉลาดปราดเปรื่อง จนข้าพเจ้า ไม่มีทางจะตามทัน เธอควรจะเป็นสตรีในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่หม่อมราชวงศ์กีรติ ซึ่งเป็นแต่สตรีธรรมดาสามัญคนหนึ่ง ในปัจจุบันนี้ ผมเสียใจมากถ้าผมทำให้คุณหญิงไม่พอใจ ข้าพเจ้าพูดเบาๆข้าพเจ้าไม่มีทางใด จะพูดได้ดีไปกว่านี้ เธอทำให้ฉันอัดอั้นตันใจ โปรดตอบสักคำ คุณหญิงเชื่อถือในความรักของผมหรือไม่ ฉันเชื่อเธอคนดี คุณหญิงติเตียนการกระทำของผมอย่างรุนแรงหรือไม่ ฉันบอกแล้วว่า เธอไม่รู้ว่าเธอได้กระทำอะไรลงไป ต่อไปในวันข้างหน้า เธอจะพบกับคำตอบด้วยตนเอง และเธอ คงจะเสียใจ คุณหญิงเริ่มเกลียดชังผมบ้างหรือยัง ถ้าเธอไม่รื้อฟื้นการกระทำในวันนี้อีก ฉันจะรู้สึก เธอเป็นนพพรคนเก่า และคนเดียวตลอดชั่วชีวิตของฉัน ผมยังคงรักคุณหญิงต่อไปได้ ด้วยความรักดุจชีวิตจิตใจ นั่นเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของเธอ แต่เมื่อเวลาเนิ่นนานออกไป เธอ ก็จะค่อยสละสิทธินั้นด้วยความพอใจของเธอเอง ผมแน่ใจว่า ผมจะไม่มีวันคลายรักคุณหญิงเลย ในวัยเยาว์เช่นเธอ คนเรามีความเชื่อมั่นในตนเองมาก แต่เราจะต้องคอยการวินิจฉัยต่อไป ฉันอำนวยพร แด่ความเชื่อมั่นของเธอ คุณหญิงจะตอบแทนความรักของคุณหญิงแก่ผมหรือไม่ หม่อมราชวงศ์กีรติก้าวเข้ามายืนแทบประชิดตัวข้าพเจ้า เอามือทั้งสอง วางบนไหล่ข้าพเจ้า และพูดว่า คนดีของฉัน ฉันให้อภัยเธอแล้ว เราทั้งสอง จงลืมเหตุการณ์ในวันนี้เสีย เธอต้องกลับมาเป็นนพพรคนเก่า สนุกเบิกบานกับฉันต่อไป จงรีบเก็บข้าวของ และเตรียมตัวเดินทางกลับเถิดเจ้าคุณจะเป็นห่วงคอย ถ้าเรากลับบ้านผิดเวลามากไป ข้าพเจ้ารู้สึกน้ำเสียงของเธอ ดังสวนีของนางพญาผู้เลอศักดิ์ ข้าพเจ้า ไม่มีความกล้าพอที่จะกล่าวทัดทาน เมื่อพูดประโยคสุดท้ายแล้ว หม่อมราชวงศ์กีรติไม่รีรอ ได้ลงมือเก็บข้าวของลง บรรจุหีบ ข้าพเจ้ายืนกอดอก มองดูเธอเก็บข้าวของง่วนอยู่ครู่หนึ่ง จนเธอเตือนซ้ำเป็นครั้งที่สอง ข้าพเจ้าจึงได้ลงมือช่วยเหลือเธอ ระหว่างเดินทางกลับ เธอได้ชวนข้าพเจ้าสนทนาถึงเรื่องราวต่างๆเป็นปกติ ประดุจหนึ่งว่า ไม่ได้มีเหตุการณ์อันสำคัญที่สุด ตราตรึงลงในชีวิตของเราทั้งสองณเบื้องบนภูเขาลูกนั้น
สนับสนุนโดย ปานิแคนเดิล ผลิตและขายส่งเทียนหอมทุกชนิด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 0851566499 วรรณกรรมออนแอร์ เรื่อง ข้างหลังภาพ บทประพันธ์โดยศรีบูรพา อ่านโดย จักรกฤษ ศิลปชัย